สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวมาตามต่อกันกับสูตรนะฮะสูตรนี้จะเป็นสูตรหลักหน่วยบนนะแต่ผม บอกสมาชิกว่างวดแรกที่ผมลงฮะมันไปหลักร้อย งวดที่สองลงที่ออกห้าศูนย์สี่ก็ไปที่หลักสิบงวดที่ผ่านมาได้เลขศูนย์อีกผมไม่คิดว่าเลขศูนย์มันจะมาผมก็ไปนำสูตรนี้ไปจับให้นะครับแต่สูตรนี้เข้าจริงเดินจริงตามนี้ งวดที่ผ่านมาเลขศูนย์นี่มันติดดับผมผมก็เลยไม่ได้นำไปใช้แต่สูตรมันเข้าตามนี้จริงนะสมาชิกนะใครที่ติดตามจะรู้ดีนะฮะสูตรนี้มันเป็นสูตรหลักหน่วยบนโดยกำเนิดฮะแต่ลงจริงสามงวดไม่มาที่หลักหน่วยสักตัวเลยครับเนี่ยสามงวดก็คือวันที่เนี่ยผมลงจริงให้สามงวดแล้ว งวดที่ผ่านมาก็ ศูนย์ฮะมาที่หลักสิบนะฮะเดี๋ยวมาทำต่อให้ สูตรก็มีจะมีเข้า สี่ห้าสูตรนะครับสมาชิกนะก็นอกนั้นก็หลุดนะฮะเมื่อวานนี้ใครได้ก็ดีใจด้วยนะครับมีสูตรเดี๋ยวผมจะนำสูตร สูตรเก่านะครับมาคำนวณต่อให้หลังจากจบสูตรเก่าแล้วก็จะเป็นสูตรใหม่ต่อนะสมาชิกนะก็ทยอยลงสูตรเก่าไปก่อนนะฮะ แล้วก็มาต่อกันกับสูตรนะอ่าเด่นบนแม่งกันเทพมาจริงๆฮะแต่เน้นไปที่เน้นผิดอีกแล้วสมาชิกดูดิ งวดก่อนนู้นผมเน้นไปที่แปดกับเก้ามันก็มาศูนย์งวดที่ผ่านมาผมเน้นเป็นหนึ่งกับสองฮะมันมาสามเห็นไหมฮะ ผมเน้นไปหนึ่งกับสองบนเลยนะฮะแต่มันมาสาม ชุดจับคู่นี้ไปจับผิดนะฮะผมจับ อ่าหกสาม เจ็ดสามแปดสามนะฮะมันออกศูนย์สามนะฮะมันก็มาตัวนี้สูตรนี้มาดีจริงๆนะสมาชิกนะผมใช้อยู่ประจำนะครับใครที่ติดตามรู้ อ่าหน่วยอ่า เด่นบนแม่ขั้นเทพนะสามตัวมาหนึ่งตัวแล้วก็มาต่อกันกับสูตร สุดท้ายนะจะเป็นสูตรวิ่งบน นะวิ่งบน วิ่งบนเทียบชนกันสองสูตรนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่าผมลอกใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้นี่สูตรเก่ามาจากสูตรนี้ สูตรเก่ามันจะเป็นเด่นบนแบบเทียบชนกันสี่สูตรเลยนะครับงวดที่ผ่านมานี้ นะครับสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สี่นี่หลุดผมจะลงจริงให้สองงวดสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สี่นี่หลุดแต่สูตรที่สองกับสูตรที่สามเนี่ย มันเข้านะครับเข้าห้ากับศูนย์มันออกห้าศูนย์สามใช่ไหมเมื่อวานเนี่ยอ่าออกห้าศูนย์สามผมก็เลยตัดเอาสูตรที่สองกับสูตรที่สามเนี่ยที่ออกห้ากับศูนย์เนี่ยไปเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้นี่ตามนี้เลยนะครับอ่ะ อธิบายให้แล้วนะครับเป็นสูตรเก่าทั้งหมดอันนี้ผมแค่เขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้ก็คือสูตรสองกับสูตรสูตรนี้เองที่ห้ากับศูนย์นี่นะครับ อ่ะตามนี้เลย นะครับอธิบายให้เสร็จสับเรียบร้อยก็ ฝากด้วยกันแล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เดี๋ยวมาดูสูตร เนี่ย เด่นบนนะเทียบชนกัน สองสูตรกันก่อนจากสี่สูตร นะฮะหลุดไปสองสูตรก็มานี่ฮะห้าศูนย์นะฮะมาเขียนกระดาษแผ่นใหม่อ่ะไปฮะต่อเลย งวดแรกสูตรได้สี่กับหนึ่ง ครับ สูตรหนึ่งกับสูตรสองสูตรที่หนึ่ง อ่ะเขียนเป็นสูตรหนึ่งกับสูตรสองก็แล้วกันนะสมาชิกนะ สูตรที่หนึ่งเลขสี่สูตรที่สองเลขหนึ่งนะครับก็ มาหลักร้อย กับหลักหน่วยนะครับ งวดที่สองสูตรที่หนึ่งเลขห้าสูตรที่สองเลขแปด ออกห้าเก้าแปดสูตรที่หนึ่งมาที่หลักร้อยสูตรที่สองแปดมาที่หลักหน่วยอ่า ที่สองงวดที่สามสูตรได้หกสูตรแรกได้หกสูตรที่สองได้หนึ่งนะครับก็วันนี้ก็มา นับทั้งสามตัวเลย ถูกครับ ก็ต่อมาสูตรที่หนึ่งเลขหกสูตรที่สองเลขเก้าก็ออกหกเก้าศูนย์ก็สูตรที่หนึ่งมาเลขหลักร้อยสูตรที่สองมาหลักสิบ สิบ สิบกับร้อยก็ต่อมาสูตรที่หนึ่งเลขเก้าสูตรที่สองเลขเก้าก็ออกห้าเก้าสาม เก้าก็มาที่ หลักสิบ ถูก เนี่ยลงจริงให้งวดแรกนะครับ เนี่ยลงจริงให้งวดแรกก็คืออันนี้กระดาษแผ่นเก่ามันนะครับสองสูตรนี้ครับ ก็ผิดนะครับ อ่าลงจริงให้งวดแรกผิดอันนี้ไว้ ให้ลายสี งวดที่ผ่านมานะฮะสูตรที่หนึ่งเลขห้าสูตรที่สองเลขศูนย์ผลออกครับเมื่อวานนี้ หลังจากที่หลุดนะครับก็ออกห้า ศูนย์สามอ่ะก็กลับมาเข้าอีกนะฮะหลังจากหลุดสูตรเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้าจริงตามนี้เลยนะครับกระดาษแผ่นเก่า เทียบให้ดูเป็นที่เรียบร้อยอ่ะหลังจากหลุดไปก็มาเข้าก็ถูกฮะ งวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะสมาชิกนะมาหลักร้อยกับหลักสิบ ที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนนี่ฮะวิธีทำนะครับ สูตรหนึ่ง สูตรสองนะครับวิ่งบนฮะ สูตรที่หนึ่งนะวิธีทำนำหลักร้อยบนหนึ่งครั้งบวกสิบบนสามครั้งบวกหน่วยบนอีกหนึ่งครั้งบวกก็ได้เท่าไหร่บวกหกคงที่ บวกกระดูห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้าบวกศูนย์ได้ห้าบวกศูนย์ได้ห้าห้าบวกสามลงท้ายเลขแปดแปดบวกหกคงที่นะลงท้ายเลขสี่สูตรที่หนึ่งได้เลขสี่ฮะ มาดูสูตรที่สองกันต่อฮะสูตรที่สอง นำหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะนำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวก หลักร้อยบนสามครั้ง เอ้ยโทษทีฮะนำหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกสิบบนสามครั้งบวกหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกก็ได้เท่าไหร่บวกห้าคงที่เอาบวกก็ดูสามบวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ไอ้สามบวกศูนย์ก็ได้สามสามบวกศูนย์ก็ได้สามบวกศูนย์ก็ได้สามสามบวกสามลงท้ายเลขหก หกบวกเก้าลงท้ายเลขห้า ห้าบวกห้าคงที่ลงท้ายเลขศูนย์อ่ะ งวดนี้ สูตรที่หนึ่งได้เลขสี่สูตรที่สองได้เลขศูนย์อ่ะมันจะมาไหมนี่ทำไมมันวกกลับขึ้นไปเลขตัวเก่าอีกครับ อ่ะฝากพิจารณาเอาเป็นสูตรเก่านะครับสมาชิกนะสูตรเก่าหลังจากหลุด ครับงวดนี้ ครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขสี่สูตรที่สองได้เลขศูนย์ มันจะ เอา สามศูนย์สี่หรือเปล่าครับงวดนี้ <laughs> งวดเมื่อวานนี้ออกทะเบียนรถผมนะตั้งสอง ศูนย์สามเลยทะเบียนรถผมสามสามศูนย์สี่มันออกศูนย์สี่แล้วก็ออกศูนย์สามนะทะเบียนรถผม เข้าสองงวดแล้วงวดที่จะถึงนี้ จะเข้าอีกไหมนี่สิบหกทับเจ็ดทับหกเจ็ดอ่าสูตรเก่านะครับได้สี่กับศูนย์ นะครับทีนี้มาดูสูตร <coughs> แม่นขั้นเทพกันต่อเลยนะสมาชิกนะสูตรแม่นขั้นเทพ อ่ะ สูตรนี้ ผมลงจริงให้นะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรเก่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ เป็นสูตรเดินมา ยี่สิบ กว่างวดแล้วมั้งเกือบ สามสิบ งวดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะครับมันก็มีหลุดอยู่งวดหนึ่งนะลงจริงให้นี่งวดแรก ก็หลุดอันนี้กระดาษแผ่นที่สองนะมั้งนะครับ ลงจริงให้ก็หลุดก็มาเข้า วันที่นี้ก็คือลงจริงเท่านั้นเลยผมเขียนวันที่กำกับนี่ หลุดมาก็เข้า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 งวดที่ผ่านมาได้หนึ่ง สอง สามนะครับสูตรนี้ นะจับ ไปจับอีกคู่อีกได้หก เจ็ด แปดมันหก เจ็ด แปดไม่มีฮะแต่สูตรนี้เข้านะครับ ผลออก ห้าศูนย์สามอ่ามาที่เลขสามนะครับไปเน้นที่หนึ่งกับสองนะครับ มาที่เลขสามนะครับเข้านะครับสูตรแม่นขั้นเทพสามตัวมาหนึ่งตัวเข้าจริงตามนี้ ถูกฮะ ลงจริงให้ หนึ่ง สอง หกงวดเข้าห้างวดเลยนะครับ เอามาต่องวดนี้ได้เลขตัวไหนวิธีทำก็ ค่อนข้างจะง่ายๆนะฮะใครติดตามก็จะคิดเป็นแล้วฮะ อ่ะอันนี้ อันนี้ของงวดที่ผ่านมาอันนี้ของงวดนี้ฮะ ตีตารางไว้แบบนี้หมดแล้วครับที่คิดคำนวณที่ขีด ก็นำเลขสามตัวหน้ามาวางไว้ฮะเลขสามตัวหน้างวดเมื่อวานนี้ออกแปดสามเก้านะฮะก็นำหลักสิบ สามตัวหน้าก็ที่หนึ่งฮะ มาบวกเลขเก้าคงที่นะครับได้เท่าไหร่ก็ บวกเพิ่มไปอย่างละหนึ่งแต้มอ่ะสามบวกเก้านะครับลงท้ายเลขสอง สอง บวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขสาม สามบวกเพิ่มไปหนึ่งได้โอ้ยสามบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขสี่นะครับ ก็จะได้นะสามหนึ่งสี่ ไอ้สองสามสี่นะครับ โอ้ตาลายแล้วไม่ได้ใส่แว่นเขียนเลยไป <laughs> นี่บวกหนึ่งอีกนะครับได้สองสามสี่นะครับสูตรแม่นขั้นเทพงวดนี้ นะได้สองสามสี่ ฝากพิจารณาด้วยนะครับชอบจัดขัดผ่านงวดประจำวันที่ สิบหกทับเจ็ดทับหกเจ็ดสองสามสี่นะครับสูตรแม่นขั้นเทพเน้นไปที่สอง สาม สี่นี้จับไว้ให้แม่นๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูสูตรไฮไลท์ในคลิปนี้ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับ งวดที่ผ่านมาได้เลขศูนย์นะครับผลออกห้า ศูนย์สามนะครับห้าศูนย์สาม ก็เลขศูนย์มาจริงๆฮะแต่ผมไม่ได้นำไปใช้นะครับสูตรนี้นะครับเพราะว่าศูนย์มันติดดับผมนะแต่มันตามสูตรมันเข้าจริงตามนี้ มาที่หลักสิบนะครับเป็นวิ่งบนตัวเดียวนะครับ งวดนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะไปดูวิธีทำกัน เนี่ยวิธีทำเนี่ยเข้าจริงตามนี้มาเลยนะนี่วิธีทำนะครับ ก็ไม่บวกเป็นตัวเลขเลยก็แล้วกันนะครับสี่บวกสี่นะครับลงท้ายเลขแปด แปดบวกสี่ลงท้ายเลขสอง สองบวกห้าลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกห้าลงท้ายเลขสอง สองบวกศูนย์ได้สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกเจ็ดลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกสามคงที่นะลงท้ายเลขสองอ่ะไปชนกับสูตรแม่นขั้นเทพนี่เลขสองงวดนี้นะครับอ่ะ ได้เลขสองฮะอ่ะจัดไปฮะ อ่ะมีกระดาษเหลืออยู่ นิดหนึ่งฮะ เขียนตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับสอง นะครับใครชอบสองจัดไปไปชนกับสูตรแม่นขั้นเทพเด้องวดประจำวันที่ สิบหกทับเจ็ดทับหกเจ็ดอ่ะรอลุ้นกันฮะ อันนี้ก็คือสูตรแม่นขั้นเทพนะอันนี้สูตรวิ่งตัวเดียวนะฮะสองนะชนกันที่เลขสอง นะครับรองสี่ก็แล้วกันกับสามเนี่ย <laughs> ชนสองนะครับอ่ะ จับสองไว้แน่นๆนะงวดที่จะถึงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ